สวัสดีครับอยู่กับช่อง Kaoyod Happy Shooting ครับ อย่างก็ถือว่าใช้ได้นะครับระยะ ทีนี้นะครับผมก็ได้ปืนใหม่มาครับเป็น Springfield Armory รุ่น PRODIGY นะครับกล่องออกมา มีอุปกรณ์นะครับสำหรับติดดอทให้ด้วย ก็ ซองปืน แล้วก็แมกกาซีนนะครับก็แถมให้มาอีกแม็กไกแม็ก22แล้วก็แม็ก17อีก1ตัวนะครับที่ติดมาตัวปืน นะครับ นี่ แบบนี้เลยโอ้โห โอเคครับ ตรวจวุฒก่อน safety ออกเรียบร้อย แม็กสำรองนะครับ กับตัวปืนแบบนี้ นะครับ ผมลองทดสอบดูดีไหม นี่เดิมๆโรงงานเลยนะครับทดสอบด้วยกระสุน นี่ Bullet Master นะครับระยะก็สัก จากนี่เป้า DPA 10 เมตร โดยประมาณนะครับถึงเปิด จะลองยิงก่อน10 นัดทดสอบความแม่นยำนะครับว่าเป็นยังไง พร้อมครับ โอเคลองไกลก่อน โอ้โหไกลนิ่มมาก รถ10 นัดนะครับดูความแม่นแม่นเท่าไหร่ โอเคเรียบร้อย อย่างรวดเร็วเดี๋ยวครับ ไปดูความแม่นยำแม่นเท่าไหร่ แม่นยำก็ถือว่าใช้ได้นะครับระยะ10ไม่มีจุดเล็งนะครับเป้าดี ก็พยายามยิงจุดเดิม ซ้ายขวาไม่มีขึ้นลงเฉยๆ โอเคครับทีนี้เดี๋ยวไปดู การฝึกแบบดิวกันบ้าง ครับทีนี้ก็จะเป็น ดิวแรกนะครับเป็นดิวที่ต้อง ชักปืนออกจากซองนะครับ โดยชุดแรกจะยิงทีละนัดจากซอง คอนหนึ่ง ก่อนนะครับแล้วก็จากนั้น4 ครั้งจากนั้นก็จะยิงทีละ2 นัด จากซองนะครับอีก3 ชุดก็จะเป็น10 นัดดีครับ โหลดครับ safe พร้อมครับใช้เป้า IDPA ตรงกลาง Safe 197 ใน2ครับ156 Safe 147 Safe 135ยังอยู่ในโซน A นะครับ ทีนี้ก็จะยิงครั้งละ2นัด3ครั้ง ครั้งแรกครับครั้งที่1 Safe 75นัดแรกอยู่ที่140 ปิด35ครั้งที่2ที่3ครับ164นัดแรก139แล้วก็ speed 25 25นะครับดิวต่อไปเป็นตัว2หัว1นะครับ ใช้เป้าเดิม ยังไม่หลุดโซน A นะครับ ดิวนี้จะใช้9นัดจะบรรจุไว้10เลยตัว2นัดหัว1นัดปืนจากซอง Condition 1 Safe ระยะเดิมประมาณ Safe 247แตะเส้นนิดนึงที่หัว Safe 2 3 4อยู่ครับชุดที่2ไปชุดสุดท้าย Safe อยู่หนึ่งนัดในรังเพลิง229อะไรนะบิวดิวผมใช้บิวดิว2ชุด ชุดละ6นัด อย่าไปใกล้นิดนึง ระยะ5เมตร คนหนึ่งจากซองดูว่าเป็นยังไง ก่อนจะยิงนะครับผมก็จะใช้การ นับก่อน1 2 3 4 5 6แบบนี้ นะครับจะได้ไม่งง ครั้งที่1ครับพร้อม Safe เข้าซองยังอยู่นะครับ ปืนนิ่งมาก2 3 6นัดแรกอยู่จุด132 speed อยู่จุด2.2.2จะเอาให้ได้ต่ำกว่า sub 2ได้หรือเปล่าดู หลุดหนึ่ง หลุดไป1นัดนะครับ อยู่ที่217ให้ได้ซับ2เลย สเปซอยู่ที่2120นี่1719หลุด เหลืออยู่9นัดครับ9นัดผมก็จะยิงแบบเรียกว่า3เป้าเลยเป้าละ2นัดจะได้อยู่1ชุดก็คือ6นัด และอีก เหลืออีก3นัดเนี่ยจะใช้การยิงมือเดียวเปลี่ยนไปขวา1นัดซ้าย1นัดแล้วก็ขวาอีก1นัดก็จะครบพอดี อ่ะดูนี้ครับ รถ ยิงแบบ3เป้าการ transition เป้าละ2จาก ซ้ายไปขวา มาดูเป็นยังไง1 2 3 4 5 6โอเค ครับ เซฟ อยู่หมด 2.70 มาดูครับนัดแรก136นัด2 25 transition 29 25 transition 29 ก็26ถือว่าดี นี้ผมไปยิงถนัด1นัดไม่ถนัด1นัดกลับมา1ที่ข้างถนัดพร้อมครับ โอเคเคลียร์ เวลาอยู่ที่5 65การเปลี่ยนมืออยู่ที่2วิ นะครับ2วิ 2.06 กับ 2.02 ก็มีเพียงเท่านี้ครับ นุ่ม ว่านุ่มดีใช้ได้นะครับปืนนุ่มมากปุ๊บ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  Springfield Armory PRODIGY นะครับ เป็นปืนสวัสดิการนะครับไปหา สอบถามมาได้ที่ร้านปืนเอราวัณครับการทดสอบวันนี้ ค่อนข้างดีน่าสนใจครับอีกกระบอกหนึ่งไปเลือกใช้สำหรับลง ได้ทางกีฬา IDPA แล้วก็ยิงทั่วไปได้หมดเลยครับ ก็สำหรับวันนี้Kaoyod Happy Shooting ลาไปก่อน มีเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Kaoyod Happy Shooting ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ